น้องและพี่ๆทุกท่านกันด้วยนะครับผม เรากลับมาอยู่กันในเออ เฮ้ยเหี้ยอะไรเนี่ย เอ้าใครเนี่ย เฮ้ย เดี๋ยวนี้ใคร เฮ้ยเพื่อน เฮ้ย ทุกคนครับตอนนี้นะครับผมผมจะบอกอะไรนะครับผมมีเพื่อนมาเล่นกับเรานะครับนี่แขกรับเชิญ แขกรับเชิญนะครับไปไปไป มา นะครับผมสำหรับแขกรับเชิญในวันนี้นะครับผม เตรียมตัวไปกันได้เลย เพราะวันนี้เราจะไปเล่นกับเพื่อนกันนี่แขกรับเชิญของช่องเรานะครับ ใช่ครับแขกรับเชิญของช่องเรา นี่คือแขกรับเชิญของช่องเรา คนแรกเลยนะเนี่ยที่จะมาเล่นกับผม นี่แอดกันแล้วนะ มาแล้วครับ The Backdoor อะไร นี่ครับผมนี่เป็นเพื่อนกันแล้วเห็นไหม เห็นไหมทุกคนเป็นเพื่อนกันแล้ว นะครับ รอบที่แล้วเนี่ยเราฉายเดี่ยวนะครับผมรอบนี้เล่นกับเพื่อนดูมั่ง ดูซิจะไปถึงไหน เพื่อน หาของหน่อย อืมนี่ไงนี่ไงประตูไปไปไป เอ้ย ตัวนี้นะครับมา มามามา บลิชเหมือนเดิมนะบลิชเหมือนเดิม ไม่วนเวียนอะไรหน้าตู้เนี่ยไอ้เหี้ยไอ้ที่ วนเวียนอะไรหน้าตู้ โอ้บลิชนะครับเมื่อกี้บลิช ผมไปดูมา ตามประวัติของเราก็คือบลิชนะครับ หนึ่งสองสาม บลิช อืม โอ้แฮกเกอร์แฮกเกอร์ โอ้โห เยอะกว่าบลิช แล้วบินอย่างตึง โอ้โหอุ้ย ตู อะไร ข้ามประตูนี้เลย โอ้เพื่อนมึงไม่ให้กูพูดคุยแล้วหน่อย อันนี้จะเล่นจบให้ได้ จบไม่จบช่างมัน ไปเพื่อน โอ้ยอะไรเนี่ยโอ้ เวลาหมดครับ เรียบร้อย โอ้ไปได้ยี่สิบแปดประตูไม่เอาแล้วเพื่อน ไม่เอาแล้วน้องไม่เอาแล้วไปแล้ว ไม่เอาแล้ว โอ้โหไปได้ไกลขึ้นนะเดี๋ยวฮันยี่สิบแปดประตู โอ้โหตึงจัด สนุกไหมน้อง <laughs> น้องคงสนุกนะครับ น้องน่าจะสนุกอยู่ <laughs> คุณหนู <laughs> สนุกไหมครับ แล้วก็ขอจบคลิปเป็นเพียงแค่นี้นะครับ เรื่องปกติ โอเคน้องได้เลย